สนับสนุนโดย OISHI ขวดแก้ว กินกับอะไรก็อร่อย เข้ากันเข้ากัน
สายตลอดเลยดิเฮ้ยไอ้ก้าเอ้ยเนี่ยพี่เหนื่อยผมบอกก็จ้างผมคนเดียวก็ได้ดิเดี๋ยวผมเปิดรายการให้ง่ายๆบทมันจะมีอะไรเนี่ยไอ้ก้าเนี่ยเดี๋ยวสวัสดีครับผมพบกับรายการโอชากับ OISHI นะครับทุกวันพุธ 5:30 น.นะครับ
ปีโดปีโดปีโด
อะไรเนี่ย
เสียงรถดับเพลิงน่ารักนะ
น่ารักมาก
ไปดูยังอินเตอร์เหลืองๆปีโดปีโดปีโด
โอ้ย Despicable อันนี้ไปไหนมาเนี่ย
ไม่พี่ คือนี่ครับวันนี้เห็นควันพวยพุ่งมันอันตรายเลย
ควันพวยพุ่ง
เตรียมเครื่องดับเพลิงมาด้วย
ควันพวยพุ่งแถวๆนู้นน่ะเหรอ
ใช่ครับ
เอ็งนึกว่าไฟไหม้
นึกว่าไฟไหม้
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเราเปิดรายการก่อน
อะไร โอเคเปิดรายการก่อน
บท
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมกับรายการโอชะกับ
ครับผม
OISHI ทุกวันพุธเวลา 5:30 นทาง Travel Channel Thailand
ช่อง
ช่อง 89 กับ 50 นั่นเอง
เราเป็นใคร
ผมที่ซีกล้าครับ
ผมครับ ฟักกลิ้งฮีโร่ เจ้าเก่าเจ้าเดิม
ใช่เด
กลับมาเรื่องควันต่อ
ี๋ยวนี้พี่แกล้งผมผมจะฉีดใส่ปากพี่เลย
โอ้โหไอ้บ้าไม่ใช่ครีมสด
ปีดอปีดอ
高く遠い場所にいつかたどり着けるさ。一歩ずつ。
ควันตรงนู้นเนี่ยวันนี้นี่เข้ากับธีมรายการเรา
ครับ ทำไมพี่
มันเป็นธีมกระทะร้อนเฟ้ย
อ๋อ
เคยฟังไหมเคยฟังไหมเพลงนี้
ไม่เคยยังไง
อยู่ในกระทะมันร้อนยังกับไฟเยอร์
ไม่ใช่ไหม เดี๋ยวเขาฟ้องนะ
เดี๋ยวเขาฟ้องเพื่อนกัน
เดี๋ยวเขาฟ้องเอาเพื่อนกันโอเค
มันเป็นธีมกระทะร้อน
ไม่พี่แต่ที่ร้อนกว่านั้นและเผ็ดกว่านั้น
อะไร
ควันพุ่งมาเลยเดินเข้ามานะ
ควันพุ่งมาเลย
ควันจะแบบขโมงของเชง
昨日 I forget 脱ぎ捨てて自由になる dream。
โอ้โห
น้องกิกี้
ร้อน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 
สวัสดีค่ะ
จริงป่ะดูหน้าสิ
ฮอตมากชื่ออะไรนะคะ
ชื่อกี้ค่ะ
ชื่อกีกี้กีกี้กีกี้ใช่ไหมคะ
กี้
ใช่ค่ะ
คุณพ่อดูไอ้มดแดงมาก่อนป่ะ
อืม
ไม่ใช่
รู้จักตัวกีกี้ไหม
รู้จัก
ที่มันหัวเราะไง
กีกี้แล้วมันจะวิ่งวิ่งวิ่งบนนั้น
มันเก่าแล้วที่ก้อนตรงนี้ต้องปีโดปีโดปีโด
เอาละ หลังติดเลทเมื่อกี้นะ
ยังติดเลย
แล้วเรียนไหนเนี่ยครับกีกี้
ธรรมศาสตร์ค่ะคณะ
ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์
สังคมสงเคราะห์ศาสตร์ค่ะ
อ๋อ
อ๋อสังคมสงเคราะห์พอเรียนจบแล้วก็ช่วยมาสังเคราะห์สังคมไทยให้ดีด้วย
ค่ะ ได้ละ
น่าสงเคราะห์ที่สุดเลยตอนนี้ อะไร
เดี๋ยวนะ
โอ้ คือ
สดจริง
จริง
นะด้วย
ทำกิจกรรมอะไรบ้างอยู่สังคมสงเคราะห์เนี่ย
อะไรกิจกรรมอะไรบ้าง
ก็เป็นดาวคณะค่ะตอน
บังให้พี่หน่อยดิ
ครับ
นี้
ดาวคณะเลยอ่ะ
ดาวคณะ
ค่ะเป็นดาวคณะค่ะ
โอ้โหดาวคณะสังคมสงเคราะห์
แล้วก็จะมีกิจกรรมมหาลัยก็แบบเป็นอยู่ชมรมเต้นของมหาลัย
ตรงจอๆนะ
ชมรมเต้นเต้นอะไรเต้นอะไร
เต้นอะไร
ก็เต้นพวกฮิปฮอป popping อะไร
เสร็จแน่
เฮ้ยโอ้โหขอดูเต้นฮิปฮอป
เสร็จแน่ว่าแล้ว
เต้นบอก พูดแต่ปากไม่ได้เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวพร้อมนะ
ไม่น่าพ้นไม่น่ารอด อ่ะพี่ก๊อฟฮิปฮอปให้เขาหน่อย
พร้อมนะ อ่ะ อยู่ในกระทะมันร้อนยังกับไฟเยอร์หลังคาแคลิบอยก็มีแต่ไฟเบอร์กินผักผลไม้ก็มีแต่ไฟเบอร์เข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟเบอร์เต้นสิ ไม่เคยได้ยินเหรอเพลงไฟเบอร์
ไฟเบอร์พี่ก๊อฟแต่งเองเป็น featuring กัน
ไม่เคยมีเพลงนี้มาก่อนนี่พี่เพิ่งแต่ง
เพิ่งแต่ง
ขออีกที
ไหนใส่ลายเต็มแบบ
ขอลายเต็มอ่ะ
คอเอาแบบกระดูกคอหลุด
อยู่ในกระทะก็มีแต่ไฟเยอร์หลังคาแคลิบอยก็มีแต่ไฟเบอร์
ไหน เอาละมาละแฉกแฉก
กินผักผลไม้ก็มีแต่ไฟเบอร์พอแล้วอ่ะ
อะไรผลไม้นะ
กินผักผลไม้มีไฟเบอร์
กินผักผลไม้ นะอ่ะแล้ววันนี้จะไปกินร้านอะไรกันบ้างเนี่ย
กระทะร้อนพี่มีเจ้าหนึ่ง
อ๋อเป็นกระทะร้อน
พี่เนี่ยกินตั้งแต่แบบว่าเข้าวงการใหม่ๆนี่โจอี้บอยพาไปกินเลยร้านนี้
มีอยู่หลายร้านอยู่ ครับ อืม ได้
นะเริ่มจากร้านนี้ก่อนเลย
อืม
ชอบกินอาหารทะเลไหมลูก
ชอบค่ะ
อาหารทะเลแล้วชอบ
อาหารทะเล
ผีทะเลไหม
ผีทะเลอย่างพี่ก้านี่ชอบไหมคะ
กำลังจะบอกเลยว่าพี่กอล์ฟหรือเปล่า
หลังๆเนี่ยนะครับไอ้ก้ามันเริ่มมีปากมีเสียงกับพี่ก็เลย
มีบางมีเสียง
กีกี้ก็ทำใจ
เออ
นะอยู่รายการพี่ทำตัวตามสบายเหมือนบ้านไปเลยกันดีกว่า
ไปดีกว่าร้านแรกนะ
นะไป เพราะฉะนั้นตามพี่มาอยู่ในกระทะก็มีแต่ไฟเบอร์
อยู่ใน สนับสนุนโดย OISHI ขวดแก้วกินกับอะไรก็อร่อยเข้ากันเข้ากัน
どれほど夢に触れている。目指したものがある。この手は何を求めてる。確かなものを探して踏み出したらそこに君。
ผมเรียกได้ว่าครับโตมากับร้านนี้เลยก็ได้
ได้ยินแล้วเมื่อกี้เฮียเขาบอก
ผมจำได้โจอี้บอยที่พาผมมากินน่าจะอยู่ฝั่งนู้น
นะ
นะครับเราอยู่กับนี่ครับหอยทอดชาวเลสวัสดีพี่นิพนธ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดี
ผม
ผม
โอ้โหไปทำเนียบดีงาม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
พี่นิพนธ์ครับรู้ไหมครับหอยทอดชาวเลกินกับอะไรอร่อย
ครับ OISHI
OISHI กรีนทีขวดแก้วสีเขียวครับ
ต้องงี้ครับ
คุณดูในตู้ผมเนี่ย
ขวดละ12 บาท
โอ้
โอ้โห OISHI ทั้งตู้
ย ขอบคุณครับ
นี่ครับถามพี่นิพนธ์นิดนึงคือชอบเลแมคโดนัลล์เหรอครับหรือต้องเป็นหอยทอดชาวเลนี่หรือยังไง
มันเกี่ยวไหมครับ ทำไมถึงตั้งชื่อชาวเลครับ
เราเป็นคนชอบอ่านหนังสือ
อืม
ครับ
ไปอ่านเจอชาวเลเนี่ย
ครับ
เป็นประชากรที่สามารถดำน้ำ15 นาทีโดยไม่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
ใช่ไง
แล้วจับปลาด้วยมือเปล่าด้วย
อ่า ครับ
นะ
เราก็เลยคิด concept ว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นมืออาชีพเกี่ยวกับท้องทะเล
ครับ ครับ
อืม
ก็เลยมาตั้งชื่อเพราะของผมขายในของทะเล
อ๋อ
ใช่ไหมก็ขายตั้งแต่ปี116ต้นปี16อ่ะ
ทานโทษอายุเท่าไหร่ครับพี่นิพนธ์
63แล้ว
โอ้โหนี่ถ้าไม่บอกให้ผมนึกว่าดาราเกาหลี
โอ้ อ่า
กิน OISHI ยังไง
เอ้
อ๋อ
ย
ต้องอย่างนี้
ผมรักเจ้าของร้านอย่างนี้มาก
เออ
ใช่ใช่มันมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะชาเขียวเนี่ย
เอ้ามัน ใช่ไหมอ่ะ มัน
สูตรคิดเอง
ครับ
คิดเองลองผิดลองถูกมาตั้งแต่
นี่นะครับ
ตั้งแต่ก็ 41ปี
ผมจะบอกให้ว่าความพิเศษของเขานี่คือแป้งไม่เหมือนที่ไหนเลยครับ
อืม
คือผมชิมมาหลายร้านแป้งเขานี่มัน
แล้วแป้งถังเดียวกันทำเหนียวก็ได้ทำกรอบก็ได้
แน่ อันนี้คือสูตรคิดเองหมด
เอ้า คิดเองหมดอ่ะมันค่อยเป็นค่อยไปอ่ะมันตั้ง40 กว่าปี
แล้วขอบเหนียวแล้วข้างในเอ้ยขอบกรอบข้างในเหนียวได้ไหม
นั่นมันพิซซ่า
ได้
เอาแล้วครับ
ได้ก็ทำได้
เราทำได้ด้วยเหรอ
เอาได้
ทำได้ด้วยเหรอ
เออมันจะยิ่งอร่อยเราเคี้ยวด้วยกันมันจะกรุบกรอบแล้วก็เหนียวด้วยพี่
ได้ ใช่ ขอบนี่กรอบแล้วข้างในก็นุ่มๆ
นั่น เออ
คุณต้องเอาน้ำจิ้มใส่หน่อย
ใช่ใช่ใช่เนี่ยขอตรงนี้
น้ำจิ้มไปไหน น้ำจิ้มหน่อย
ปกตินะครับ
มาแล้ว
คือกิน
น้ำจิ้มเราไร้สารนะทำเอง
ยังไงให้อร่อยรู้ไหมครับนี่ผมทำให้ดูครับ จริงๆผมกินอย่างนี้จริงๆโคตรอร่อย
พอแล้วพอแล้ว
ไม
จ้าเชื่อพี่
่บางคนก็ไม่ได้ชอบ
พอแล้ว
ไม่เชื่อผม
พอแล้ว
เชื่อผมสิ พี่อย่ามาเถียงผมอ่ะชิมเชื่อน้องกิกกี้ชิม
อ่ะ อ่ะตักให้
ค่ะ
เชื่อ
น้องสิ
ได้เลย
พี่
ตักให้น้อง
ตักเองกิกกี้ตักเองแถวนี้เขา
เอาเหรอ
ไม่มีใครช่วยใครทั้งนั้น
ดูแลตัวเอง อีกจานหนึ่งอีกจานหนึ่ง นี่ความพิเศษเป็นไงครับนี่
นี่หอยแมลงภู่ไอ้นี่คือ
อันนี้หอยแมลงภู่
หอยแมงภู่ทอด
original เลย
หอยทอด
หอยทอดคือครั้งแรกๆนี่ขาย10
original
ปีเต็มๆมีตัวนี้ตัว
อ่ะ กิน
เดี๋ยว
เดียวนะ
บ้างกินบ้าง
หยุด
ราดอีกแล้ว
ซอสที่ทำทุกวัน
สดๆไม่มีสารกันบูดไม่มีอะไรแต่ต้องแช่เย็น
แต่ต้องแช่เย็นครับ
เห็นไหม เพราะว่าเราไม่มีสารอะไรเจือปน
ซอสเขาอร่อยจริงๆคุณกล้าเนี่ย
พริกเกลือน้ำตาล
เอ้ย
โคตรอร่อยอ่ะโอ้ย
โอ้ ย
อส่วน นี่แหละตัวกินกับข้าวโคตรอร่อย อส่วนนี่คุณดูแฉะๆอย่างนี้ เดี๋ยวเราคุณกินหอยทอดฝั่งนู้นหน่อย
โอเคหอยทอดหอยทอด
แล้วเดี๋ยวจะตามไปด้วยอส่วนนี่
น้องจัดการ
แป้งกรอบๆคุณ
หอยทอด
นี่ original
original มากับไข่ชุ่ม
อันนี้ขาย 10 ปีแรกนี่ไม่มีอย่างอื่นเลยนะ
ๆอ๋ออันนี้คือสร้างตัวจากจานนี้เลยใช่ไหมฮะ
ตัวนี้เลยตัวเดียวขายตัวเดียวขายไม่ทันแล้ว
โอ้โห นี่ผมจะแนะนำ
ครับอ่ะ
เมนูเด็ดของผมคุณสองคน
อีกอันหนึ่งนี่เป็นจานโปรด
นี่เขากินอันนี้
กิน
พี่ก๊อฟ
ประจำ
อันนี้กับข้าวเปล่าเชื่อผมให้
จริงเหรอ
จริงๆมันอร่อยจริงๆผมจะแนะนำให้เลย
ต้องกินแบบไม่เกรงใจถึงจะอร่อย
สู้ คือมันจะออกมารสชาติมันจะพอดีเลยคุณกินกับข้าวนี่อร่อยมาก
ต้องงี้ใช่ไหมครับสไตล์พี่ก๊อฟอุ้ย
อย่าว่าแต่คุณนะผมกินเองผมกินแต่ข้าว
นะใช่ไหมฮะเฮีย
นี่ ใช่
อ๋อส่วนกินกับข้าวอร่อยแต่ร้านนี้ครับกินกับ
ต้องกินกับข้าว
OISHI green tea อร่อยครับเข้ากันเข้ากันครับผม
นี่นี่นี่
เป็นไง
สุดยอดครับ
ตักมานี่มันต้องคำโตๆนี่แล้วข้าวเนี่ยครับ
เสียดายวันนี้หอยเล็กนะ
โอ้นี่หอยเล็กแล้วเหรอเฮีย
จริงๆจริงๆ
ผัดไทยห่อไข่นี่อื้อหือแล้วเวลาเขาห่อมาเป็นไข่นี่ไม่ได้ละห่อมานี่แบบร้อนๆนะคุณบีบมะนาวใส่เข้าไป
ครับ
โอ้ย เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเนี่ย
9 โมงเช้าถึง3 ทุ่มแต่จริงๆ 7 โมงครึ่งก็ทานได้ละเรามันขยัน
9 โมงเช้าถึง3 ทุ่ม นะทุกวันเปิดทุกวัน
ทุกวันทุกวันไม่มีวันหยุดยกเว้นปีใหม่สงกรานต์
ปีใหม่สงกรานต์
ให้เด็กไปกลับบ้าน
หอยทอดในตำนาน
ปีใหม่ 4 วัน
ใช่ก็เนี่ย
เวลาของเราจะมาตรฐาน
ต้นเหตุของความขยัน
ครับ
จะมีคนไม่มีคนก็ต้องปิด3 ทุ่ม
โอ้โห
แต่ถ้าคนเยอะเราก็จะบอกเขาว่าครัวจะปิด3 ทุ่มคุณจะสั่งล่วงหน้าไว้ก่อนได้
ครับเรียกว่ากินได้แต่อาหารมื้อเช้ายันมื้อเย็นเลยเพราะ
ใช่
จนค่ำ
ว่านี่
นี่ตั้งใจว่าหลังหน้าฝนนี่จะเปิดถึงตี 3เลย
โอ้โห
เพราะว่าคนเรียกร้องกัน
ใช่ใช่ ดักนะออกจากฟังกี้วิลล่ามานะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
เข้ามานี่เด
เพราะ
เอา
โม
แหล่ง
เงินไปเก็บไว้ที่ไหนครับเนี่ยเฮีย
เอาใส่ไหไว้
ใส่ไหน้
โอ หลังร้านเนี่ย
ฝังไว้ตรงไหนเหรอเดี๋ยวไปขุด สำหรับวันนี้ครับขอบคุณเยนนิพนธ์ด้วยนะครับกับร้านหอยทอดชาเลขอมอบ gift set จาก OISHI กรีนให้เลย
ขอบคุณความสุข
นะครับเฮียขอบคุณด้วย
กว่า 10 ปีของผมนี่ผมมากินร้านเฮียให้รักมากยังไงเดี๋ยวกลับมาบ่อยๆ
นะฮะ ครับ
ครับผม
นะครับผมนี่ กิน OISHI เฮียนิพนธ์ยืนยันมาแล้วต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับชาเขียว
ครับ
ทำให้หนุ่มแน่น
ที่ร้านก็มีขายเยอะแยะ
นี่
น่าเรียบแบบนี้ด้วยนะฮะ
ร้านดีๆมีขาย OISHI เพราะฉะนั้น
โอเค นอกจากนี้
ร้านดีๆอย่างนี้กล้าน้องกิกกี้
ครับ ครับ
จบแค่นี้ไม่ได้ของดีๆอย่างนี้ครับขอเซเทพาครับ
เฮ้ย
เขากลับมาอีกแล้ว
หายไปนาน
สวัสดีครับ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 
โอ้วันนี้ใส่เสื้อเหมือนกันด้วยเหรอคุณสองคนเนี่ย
ครับผม
นี่ กินอาหารทะเลเยอะๆสมองดีๆปาดเปลืองแรปให้หน่อยได้ไหมไอซี่แมน
ครับผม ใช่ครับ ได้เลยครับมาผม
หอยทอดชาวเลโย่โย่
มาเลยครับโย่อ้อหอยทอดชาวเลโย่
โย่
อ้อ
มา
เย่เฮเฮเฮมากินหอยทอดชาวเลกระทะร้อนๆวางตรงหน้าก็ร้องเฮโอ้เยโอ้เยมากินหอยดีกว่ากระทะร้อนๆรับรองอร่อยกว่า
ถือให้
ร้านไหนๆก็ใหญ่ไม่สู้ทั้งหอยนางรมและหอยแมงภู่
โย่
ดูสิดูหอยเขาใหญ่จริงๆเสิร์ฟกับแป้งบางๆน่ากินน่ากิน
โอ้โห ยี่
ได้ยินแล้วก็รีบมาไวๆอยู่ปากซอยทองหล่อไม่ใช่เอกมัยเข้าศูนย์วิจัยซ้ายจาก
โย่ โอ้เฮ้ย
RCA หรือจะลง BTS มากินหอยก็โอเคให้โอเคโอเคต้องกินกับ
โอเค
OISHI เข้ากันเหมือนกล้วยชีกินกับกะทิลองสิลองนะมานะไวๆรับรองว่าหอยใหญ่จนสาแก่ใจหอยใหญ่หอยใหญ่ต้องหอยทอดชาวเลหอยสดหอยใหม่ที่นี่เขาโอเค
หอยใหญ่หอยใหญ่
ต้องหอยทอดชาวเลหอยสดหอยใหม่ที่นี่เขาโอเค
หอยใหญ่หอยใหญ่หอย
ทอดชาวเลหอยสดหอยใหม่ที่นี่เขาโอเค
หอยใหญ่หอยใหญ่
ต้องหอยทอดชาวเล
สนับสนุนโดย OISHI ขวดแก้ว กินกับอะไรก็อร่อย เข้ากันเข้ากัน
眠れない夜の帳をめくれば七つの子供の頃に覚えたおまじない古びた。
คุณรู้ไหมครับ เมื่อกี้ผ่านกระทะมาแล้วหนึ่งกระทะกระทะนี้เขาดังมากในเยาวราช
น่า
จนถึงขั้นมีป้ายไฟที่แฟนคลับทำให้หันไปดูครับ
อืม นั่น
โอ้โห ผมนึกว่าดาราเกาหลี
เป็นไฟ เป็นไฟปิ๊บแป๊บปิ๊บแป๊บเหมือนป้ายแบบอารมณ์แบบ
แป้นไฟปิ๊บปั๊บ นี่ป้ายไฟแฟนคลับทำให้นี่ครับ
เออ
อยู่กับเจ๊
เจ๊เข่ง
เจ๊เคงกับเจ๊ยิ้ม
แข้งกับเจ๊งิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
ผมอาจจะจำชื่อเรียกยากไปนิดนึงเจ๊เคงกับเจ๊งิม
เจ๊เคงกับเจ๊ยิ้ม
ค่ะ
ประเพณีอันดีงามของคนจีน
ครับ
คุณรู้ไหมคนจีนนี่เขาก่อนจะคุยกันนะเขาเสิร์ฟอะไร
เสิร์ฟชาก่อน
OISHI กรีนทีครับขวดแก้วสีเขียวเขียวขวดละ12 บาทเท่านั้นกินกับอะไรก็อร่อยเข้ากันเข้ากัน
มาเรียนให้ครับเรียนให้ครับ
ขออนุญาตครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาต
ครับ
รินให้เจ๊เคงนะครับ
あなたはここだよ。
ประวัติก่อนเริ่มขายตรงไหนเริ่มยังไงครับ
เริ่มขายตรงไหน
ประวัติก็คือของอาเจกอ่ะ ของอาเจกคือ
ของอาเจกของเจ๊เคงอีกที
เป็นของเจ๊ก่อน
ของน้องชายสามี น้องชาย
โอเค
อ๋อให้ช่วยเขาขาย
ครับ
ก็ขายมาเรื่อยๆจนชั่วจนมาต่อเจงิม
อ๋อ แล้วตอนนี้อาเจกก็ไม่ได้ทำแล้ว
อาเจกเสียไปแล้ว
เสียไปแล้ว
อ๋อ
น้องชาย
อ๋อก็เลยเอาสูตรมา
พ่อเจงิม
นี่ก็คือเป็นผู้สืบทอดเลย
ครับ
ผมได้ยินมาว่าความพิเศษเนี่ย นอกจากหนังไก่นี่ครับ สังเกตดูปกติแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยร้านอื่นเขาไม่มีนะหนังไก่ทอดเนี่ยแต่ร้านนี้มีหนังไก่ทอด
ใช่ใช่ใช่
จริงๆแล้วมันมีหนังไก่เพราะเกี่ยวกับลูกค้ามากกว่าลูกค้าก็ถามหา
อ๋อ
เขาถามหาเราก็เลยทำขึ้น
อ๋อ
ครับ
มาแต่เมื่อก่อนไม่มี
ครับ
เมื่อก่อนไม่มี
คิดเองไหมครับใช่ไหมฮะ
ฮะ
น้ำจิ้มไม่คิดเองไหม
คิดเองเปล่า
นั่นเลยเอ้า ปรึกษากันปรึกษากันนิด
現れた夢の隙間、青い月が光る。
คราวนี้มาถึงก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่มีกี่แบบ
มีกี่แบบอะไรบ้างครับ
อันนี้คืออบ
อันนี้คือออกต่างกับคั่วยังไง
คั่วก็คือผัดละเลงไปเลย
รสชาติต่างกันไหมครับ
รสชาติต่างกัน
ถ้าคั่วเป็นไงครับ
มันก็กรอบกว่า
กรอบกว่าแล้วกลิ่นกระทะเหมือนจะแรงกว่าไหมครับเพราะมันคลุกไปคลุกมา
อ๋อ
ก็เหมือนกันแต่ให้ไออบนี่มันจะนิ่มกว่าหน่อยนึง
อบ
อืม
อ๋อจะนิ่มกว่า
อืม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 
だよ。白い鳥が羽ばたく夜空よ。青い日が灯る光。
ความหอมต่างกัน
ครับ
คือมันจะได้กลิ่นกระทะจากตรงเนี้ย
นี่กลิ่นกระทะจะแรงกว่าปะน่าจะแรงกว่า
กลิ่นกระทะจะแรงกว่าแล้วก็ เส้นจะมีความกรอบกว่าแต่ก็ละมุนละมุนที่ผมแนะนำอบความพิเศษของอบนะครับ
ครับ
ไข่เขาจะไม่ได้คลุกลงไปในนี้เลยแต่ว่าไข่ตอกไปหนึ่งใบแล้วก็ปิดฝา
อืม เหมือนมันจะลอยหน้าอยู่
ใช่ปิดฝาแล้วก็อบ
ครับ
จนไข่เนี่ยเกาะติดกับเส้น
ครับ
ออกมาเป็น
ก๋วยเตี๋ยวคั่วอบเอ้ยก๋วยเตี๋ยวอบไก่
ลักษณะนี้ ซึ่งพอกินกับไข่แดงเนี่ยฮะ
ครับ
ผมว่าเนี่ยความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ นี่ พอเราเจาะอย่างเงี้ย กินกับเส้นแล้วคลุกไข่แดงเงี้ยครับมันจะหอมขึ้นมันจะไม่เหมือนกับคั่วลงไปทีเดียว
ครับ ใช่ฮะ ก็คือกินไข่ แดงมันจะช่วย
ใช่
เดี๋ยวนะลองชิมบ้าง
คลุกกับเส้น คือแตกต่างกันคั่วก็จะอร่อยแบบกับอบนี่ก็เข้าเส้นเลย
เป็นผมมามันจะสั่งอบ
ขายดีทั้งคู่ผมจะบอกให้ขายดีทั้งคู่ขนาดมีแฟนคลับเกาหลีทำป้ายให้นี่ไม่ธรรมดานะครับ
อร่อย อืม นะครับ
นี่แวบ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 นี่ปกติเขามีแต่เลนเซเว่น 2PM อะไรอย่างนี้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เจ๊เค็ง
เจ๊เคยเจ๊งิ้มอื้อหือ
โอ้โห
สุด
ปกตินี่คุณแฟนคลับ 2NE1 นี่มาอเลยบอกซันดาร่าต้องมาชิมนะครับ อร่อยมาก
ยังไม่หมดพี่ก๊อฟ
มีอะไรอีก
นี่กะเหล่าน้ำค่ะ
คืองงมาก ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่จะมีซุปด้วยอันนี้คืออะไรครับ
กะเหล่าน้ำค่ะ
เพราะว่าอาหารร้านนี้ส่วนมากมันจะเป็นแห้งๆนะฮะมีกงกรอบอะไรเงี้ยเกลือแบบฝืดคอไงฝืดคอก็ซดน้ำไป
ครับ
ลูกค้ามาแล้วก็เอาน้ำซุปให้เขาถ้วยหนึ่ง
อ๋อ
ตักน้ำซุปให้เขาถ้วยหนึ่ง
ซดคอถ้ายังไม่คล่องคอพอนี่ครับตามด้วย OISHI กรีนที นี่ครับขอชม อร่อยจริงๆกี่ปีแล้วนะ51ปีนี่ ครึ่งศตวรรษ
ยาวนาน
ครึ่งศตวรรษแต่หน้าแกยังผ่องใสมากเหมือนสาวเกาหลี
เพราะว่ามาร์คบัวหิมะทุกวัน
สุดยอด เนี่ยหมดชามแล้วเนี่ยชอบมากเลยขออบอีกชามได้ไหม
ได้
ตาถึงนะเรา
เป็นนักร้องมาฮะเป็นนักร้อง
เป็นนักร้องวงนี้จะมีใครใครละคนหน้าตาอย่างฉันจำได้ไหมป๊อปไคโอรี่บาบาเองครับ
の猫瞳は追いつき本当のあなたはここだ。
โอ้โหก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดขนาดนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เจ๊เคงเจ๊งิ้มมอบไปเลยครับกระเช้าจาก OISHI กรีนทีให้เจ๊เคงละกันนะครับโอเค
ร้านดีๆอย่างนี้ต้องคู่กับ
นะครับ
OISHI กรีนทีเท่านั้น
แล้วที่สำคัญครับแขกรับเชิญพิเศษของเราครับน้องกิกกี้นะครับ
ขอบคุณมากจ้ะสุดสวย
นี่เป็นอะไรนะมดเอ็ก
หมดเอ็กกี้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 
กิ๊ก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 นะวันนี้สนุกมากๆเลยขอบคุณด้วยคร
ขอับคุณครับ
บ แล้วไงอีกพี่ก๊อฟ
นอกจากนั้นปิดรายการอย่างเราไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับเมื่อกี้พบกับเขาไปแล้วร้านแรกกลับมาซีร้านที่สองขอเสกเทพารักษ์
ฮะ
เอ้ย
เฮ้ย
เอาป้ายมาด้วย
อะไรเนี่ย
ไปไฟ
ไอ้นี่ไงที่เมื่อกี้เราพูดถึงไง
นี่มึงก็เป็นแฟนคลับร้านเจ๊เขาเหรอ
เป็นติ่งเหรอเป็นติ่ง
เอาไว้ผมติดตามมานานแล้ว
โอ้โหเป็น
เป็นติ่งเหมือนกันติ่งแตก
ติ่งเจ๊คิงกับเจ๊
โอ้ยนี่ทำมานานแล้วนะเนี่ยอันเนี้ย
ติ่งแตกแล้วตอนนี้
ไหนๆเป็นแฟนคลับแล้วแรปให้ร้านเจ๊หน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ร้านเจ๊กับเฮียรอฟังครับ
เดี๋ยวเจ๊ต้องเต้นครับจริงๆ
แรปให้หน่อย
ยกผมมาก
เทพาแลบมากับก้าและอาจารย์กอฟเรามาหาของกินไม่ได้มาเดินช็อปอยู่สวนมะลิแต่ไม่ได้มาร้อยมาลัยมากับ OISHI มาหาก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ยืนอยู่ปากซอยแต่ได้ยินเสียงเป้งตะหลิวโขกกระทะมาจากร้านเจ๊เคงเปิดทุกวันไม่เว้นตรุษจีนหรือเชงเม้ง
เฮ้ย โอ้โห เยี่ยว
รายได้ดีเหมือนบางเจ้าประกาศเซ็งเส้นกรอบนอกนุ่มในไก่หมักซีอิ๊วสะบัดกระทะแกว่งตะหลิวพลิ้วพลิ้วใครผ่านได้กินก็เป็นต้องขมวดคิ้วต่อคิวรีบมาชิมมันจะไปดูงิ้ว
เยี่ยว เย้
นอกจากไก่แล้วยังมีหมึกกุ้งกระทะร้อนฉ่าไตแล้วยังสะดุ้งอร่อยไฮโซในราคาลูกทุ่งกลับบ้านเงินเหลือแถมยังอิ่มเต็มพุงคั่วไก่เจ๊เข่งเฮ้เฮ้ใจเย็นอย่าเม้งเฮ้เฮ้เฉลิมเคซีเอ้าเฮ้เฮ้ลองมาชิมเด้เฮ้เฮ้คั่วไก่เจ๊เข่งเฮ้เฮ้ใจเย็นอย่าเม้งเฮ้เฮ้
โย่ เต้นหน่อยเต้น
เต้น
เฮ้ย
หน่อยเต้นหน่อยเอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยเอาโยกหน่อย
อย่างนี้เลยครับมืออย่างนี้มามืออย่างนี้มือ
โยกหน่อยโยกหน่อยเอาโยกหน่อยโยกหน่อยโยกหน่อย
ขอบคุณโปรดิวเซอร์ด้วยนะครับแล้วขอบคุณไอซี่ด้วยไอซี่แมนเทพรัตน์ในวันนี้
ครับผม กลับมาพบกับผมครับ ฟัตตี้ฮีโร่และ
TC กล้านะครับในรายการโอชากับ OISHI ได้ทุกวันพุธเวลา 5 โมงครึ่งทาง Travel Channel Thailand True Vision 89 หรือ 50 ครับ
วันนี้ครับปิดด้วยการหัวไก่เจเคน
เฮ้เฮ้ใจเย็นอย่าเม้งเฮ้เฮ้เฉลิมเคซีโอเฮ้เฮ้ลองมาชิมได้เฮ้เฮ้